นิมนต์ครับ ท่านที่สอง นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าไตร บังสุกุลกราบนิมนต์ครับ ท่านที่สาม นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าไตร บังสุกุลกราบนิมนต์ครับ นะครับกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์มหาดิเรก แห่งวัดอุตสาพุทธยารามมหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นตัวแทนหลวงพ่อเจ้าวาดเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ นวะวิญญาณังนิพพานปัจจโยโหตุ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าและก็น้องแนนเนื้อไฟขึ้นมาวางดอกไม้จันทร์ เสร็จแล้วก็ขอเจริญพร แต่ผู้มีเกียรติทุกท่านได้ขึ้น วางดอกไม้จันทร์ขึ้นบันไดด้านหน้าแล้วก็ลงซ้ายและขวา อนุโมทนาเจริญพรขอบคุณ ท่านสาธุชนแก่ผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ไม่สามารถเรียนเชิญได้ทั้งหมดนะขึ้นมาทอดผ้าไตรบังสุกุลก็ เอาตัวแทนมาทั้งหมด4ท่าน แต่วันนี้ถ้าทางบุตรธิดาเจ้าภาพต้อนรับไม่ทั่วถึงขาดตกบกพร่องสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอเจริญพรอภัยไว้ณที่นี้ โยมก็ลงได้ซ้ายและขวาแล้วลงบันไดเส้นกลางแล้วลงซ้ายและขวาแล้วก็รับของที่ระลึก จากคณะท่านเจ้าภาพ เดี๋ยวเจริญพรท่านประธานในพิธี รอสักครู่หนึ่งก่อน เพราะว่าจริงๆโยมน้ำลานก็ไม่ได้ไปไหน มีออฟฟิศอยู่ในวัดเนี่ย ก็เหลือแต่จะถวายเจ้าวาดมอบพระไตรให้พระบวชเป็นพระอยู่วัดนี่ แต่เกรงใจโยมผู้หญิงอยู่ ก็เลย เดี๋ยวท่านใดยังไม่ติดภารกิจนะที่เดินทางกลับจะร่วม วางดอกไม้จันทร์ประชุมเพลิงที่สรีระร่างของ คุณแม่ครู บุญเสริม หาญสกุลก็รอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวแต่ถ้าท่านติดภารกิจต้องรีบเดินทางกลับก็ขอ ให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพประมาณที่สมบูรณ์และแข็งแรงและมีอายุยืนยาวนาน ก็ลงซ้ายและขวานะรับของ บริการขอบคุณด้วยนะ ขอเจริญพรโมทนาขอบคุณ คณะท่านเจ้าภาพนมัสการขอบคุณพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดสุคนธาราม พร้อมคณะสงฆ์คณะกรรมการวาสกวาสิกาที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม ที่ ตั้งศพอยู่ที่ศาลา สวัสดีราชวัฒน์สามัคคี และท่าน ทางบริษัท อีกหลายเจ้าภาพด้วยกันมาร่วมเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาเจริญพรขอบคุณ แทนบุตรธิดา ไว้ในโอกาสนี้ด้วยที่ท่านได้ เมตตามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมทุกๆคืนที่ผ่านมา ถ้า การต้อนรับ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วขาดตกบกพร่อง สิ่งหนึ่งประการใดไม่ได้ไปทักทายแต่ก็มีเกียรติได้ทั่วถึงก็ต้องขอเจริญพรไปแทน คณะเจ้าภาพบุตรธิดาไว้ในโอกาสนี้ด้วย